ก็อาจจะต้องมีบ้านเป็นทาวน์เฮาส์มากขึ้นอย่างนี้ครับ เอ่อก็โดยปกติก็มีที่จะ อ่าเหมือนกับลูกค้ามาจองกับเราแล้วโดยปกติปีทั่วๆไปเนี่ยนะครับ อ่ามาจองแล้วแล้วก็อาจจะโอนกับเราไม่ได้เนี่ย นะฮะในปัจจัยหลายๆเรื่องทั้งเรื่องลูกค้าเปลี่ยนใจด้วย อาอาจจะคุณสวัสดิ์ ไม่ผ่านอะไรเงี้ยโดยปกติก็มีอัตราอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอัตราปกติอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าในลูกค้ากลุ่มนี้เราก็เป็นเรื่องที่ปรึกษาสนใจ ที่จะนำลูกค้าเหล่านี้มาช่วยให้เขา อ่า คือคล้ายๆมาช่วยให้เขาเนี่ยกู้บ้านได้ในภายหลัง มาดูว่าเขาติดปัญหาอะไรคือมาช่วยคือเป็นเรื่องที่ปรึกษาสนใจที่จะ ดูแลลูกค้าเหล่านี้ต่อว่าเป็นที่ปรึกษาให้เขา ว่าเขาทำอย่างไรเขาถึงจะอนาคตเขาถึงจะซื้อบ้านได้อาจจะในระยะหกเดือนหนึ่งปีอะไรทำนองนี้ก็เป็นส่วนที่ปรึกษาสนใจ นะครับ เพื่อให้เป็นไปตาม วิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับ ที่จะมุ่งให้ ลูกค้าช่วยลูกค้าได้บ้าน ในด้าน ภาคสังหานี่คงไม่ไม่ไม่น่าวิตกกังวลอะไรนะครับ ถ้าในด้านการเมือง ก็ก็คิดว่าก็ก็โอเคก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ หรือเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยก็ แนวโน้มก็ยังถือว่าดีนะครับในระดับเติบโตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ โดยเฉพาะในภาคอสังหาก็ยังถือว่าการเติบโตในระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกรุงเทพปริมณฑล เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นอัตราเติบโตที่สูงของภาคธุรกิจครับ ในคือคือคืออย่างนี้ ปรึกษาเองก็โดยแต่ละปีปีนี้ก็แนวโน้มเติบโตไม่ว่า Pre-sale หรืออะไรได้เราก็คงเติบโตเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คราวนี้ในด้าน ด้านของ inflation เนี่ยก็อาจจะ ทั้งด้านที่ดิน สิ่งปลูกสร้างค่าก่อสร้างเนี่ยค่าแรงงานเนี่ย มาเจอกับ inflation เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ต้องสูงขึ้นแต่พฤกษาก็พยายามบริหารจัดการ ไม่ว่าใช้เทคโนโลยี Tunnel Form พี แคส หรือ ไอ เอ็ม ในการบริหารจัดการเนี่ยเพื่อลดต้นทุน เพื่อผลกระทบต่อผู้ซื้อเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับแต่ก็โดยรวมของพฤกษาก็อาจจะต้องมีการปรับราคาในระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ โดยประมาณแต่ว่าภาคภาคภาค ไม่ไม่คือคือมันทุกปีทุกปีมันก็มีปรับระหว่าง สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่เงี้ย แต่ว่ามันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ทั้งราคาที่ดิน วัสดุก่อสร้างที่สูงขึ้นแต่เราสามารถควบคุมในด้าน ของบริหารจัดการ หรือ การก่อสร้างที่ทำให้ลดคอสเพื่อช่วยผู้ซื้อได้ โดยใช้การบริหารจัดการหรือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อลดคอสลง ปัญหาที่ขาดแคลนแรงงานใช่ไหมครับ แรงงานที่ขาดแคลนเนี่ยจริงๆบริษัทก็แก้ไขได้นะฮะ เพราะว่าเราเองก็มี ในด้านของขอโควต้าแรงงาน จากทั้งพม่าทั้งเขมรเนี่ย เข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็ในแรงงานที่ไม่ถูกกฎหมายเราก็ประสานงานกับสถานทูต มาบริการโดยเฉพาะสถานทูตเขมรเนี่ยมาให้บริการถึงหน่วยงานในแต่ละพื้นที่เพื่อทำให้ถูกต้อง ส่วนในด้านของพม่าเราก็มีการประสานงานกับสถานทูต เพื่อแรงงานที่ไม่ถูกต้องในด้านของไลเซนส์หรือขออนุญาตเข้าทำงานเนี่ยก็มีการทำให้ถูกต้อง นะครับ
ปรึกษาต้องการแรงงานกี่คนคะ
<laughs> ก็ ก็ในปีนี้ก็คงมีเพิ่มขึ้นประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ ก็เมื่อกี้บอกน้องไปแล้วว่าโดยประมาณน่าจะทำให้ต้นทุนพฤกษาเพิ่มขึ้นปีนี้อาจจะมีระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การขึ้นราคาของเราเนี่ยเราก็เราก็ดูตามต้นทุนในแต่ละไตรมาสนะฮะ ก็มีการปรับแต่ละไตรมาส ที่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่แต่มันโรลลิ่งทั้งปีแต่ว่า ปัจจุบันใช่ไหม ราคาเฉลี่ยอ๋อราคาเฉลี่ยใช่ไหม ราคาเฉลี่ยต่อหลังเราก็ประมาณสองล้านบาททั้งทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวคอนโด ต้นปีเหรอ ถ้าถ้าบอกว่าขึ้นราคาก็คงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบต้นปีที่แล้วนะครับ พฤกษานี่ต้องใช้แรงงานรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราใช้แรงงานรวมประมาณสัก สองหมื่น คน
สองหมื่นคนแรงงานในไซต์ก่อสร้างใช่ไหมคะ
อ่า อ่าโดยประมาณนะฮะก็
อ่าฮะ
ก็คงมีแรงงานเพิ่มก็ประมาณสัก สองพัน นะฮะเอ่อจริงๆในแง่ผู้ซื้อเนี่ยนะฮะ เอ่อเหมือนกับผู้ซื้อบ้านเนี่ยจริงๆในแต่ละปีเขาก็มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ในรอบปีในในเรื่องสามร้อยบาทเนี่ยก็ทำให้รายได้ ของคนทำงานส่วนหนึ่งก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะแต่ว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ไปกระทบในด้านของ ของใช้ของกินหรือวัสดุก่อสร้างแพงขึ้นตามด้วยด้วยเช่นกันเพราะสิ่งเหล่านี้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นเออก็ก็คิดว่าปีหน้าก็คง ทรงๆอยู่ประมาณนี้ฮะก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในด้านเมื่อเทียบกับเมืองไทยอาจจะเป็นทั้งรายได้ทั้งยอดขาย ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับ
มีโปรเจกต์อ่าใหม่ที่ไหนบ้างอะคะ
อ๋อตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ยัง เอ่อเพียงแค่ศึกษาท่านเองยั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 งไม่ได้ที่ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ที่ไหนบ้างอะคะ
เอ่อ ก็ที่ อินเดียที่บังกะลอเขาก็มีศึกษาที่ดินเพิ่มสองแปลงนะฮะ หรือที่อินโดนีเซียก็มีการศึกษาที่ดินประมาณสองแปลงเช่นกัน แต่ว่าอาจจะได้ซื้อสำเร็จหรือเปล่าก็ยังต้องขึ้นจากการดีลอะไรเงี้ยครับ
ครับเรียกว่าผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรกครับของค่ายพฤกษาค่อนข้างที่จะเติบโตเป็นที่น่าพอใจครับเพิ่มถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับสำหรับช่วงหน้านะครับไปพบกับช่วงเยี่ยมชมโครงการครับส่วนจะเป็นโครงการไหนนั้นพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ช่วงเยี่ยมชมโครงการ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงเยี่ยมชมโครงการกับดิฉันรัตนาเอิบอิ่มค่ะและสัปดาห์นี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ The Happiness Condo ของบริษัทมาบุญยงเรียลเอสเตทจำกัดนั่นเองค่ะส่วนตัวรายละเอียดจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณประภัยสิทธิ์ตันเกยูนประธานกรรมการบริหารบริษัทมาบุญยงเรียลเอสเตทนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณประภัยสิทธิ์
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากให้พูดถึงที่มาของตัวโครงการนี้สักนิดค่ะ
ครับโครงการนี้เนื้อที่ประมาณ สิบหก ไร่อยู่ติดกับนิคมอัญธานี
ค่ะ อือฮึ
ติดถนนกาญจนาภิเษก สามสิบเก้า นะครับหรือ
ค่ะ
คือกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่ง ไปมาสะดวกแล้วก็ติดใกล้กับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก
อือฮึ อือฮึ
ครับเป็น prime location
อือฮึ
สำหรับย่านบางนาตราดนี่ครับ
อืมแล้วขนาดโครงการมีกี่อาคารกี่ยูนิตไงบ้างอะคะ
อ๋อโครงการจะมีทั้งหมด สิบหก อาคารครับเป็นอาคารเตี้ยนะฮะสูงแค่
อือฮึ
ห้าชั้นแต่ละอาคารเนี่ยประมาณ
อ่ะ
สองพัน ตารางเมตรเท่านั้นเองแล้วก็มีแค่
อือฮึ
ยี่สิบ ห้าสิบ ห้องในแต่ละอาคาร
อือฮึ
ประมาณขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรถึง สามสิบห้า ตารางเมตรฮะ
อือฮึ
เป็นห้องนอนครับแล้วก็
ค่ะ
โปร่งเราจะเน้นความโปร่งเพราะว่า ไม่ไม่ใช่เป็นตึกสูงมันไม่ใช่ไม่เบียดกันแล้วก็ในโครงการก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่สามสระเพื่อลูกบ้านจะได้เล่นน้ำ
อือฮึ อืม
สบายๆด้วยครับราคาก็ไม่แพง
อือฮึ ค่ะเป็นไงคะเริ่มต้นเท่าไหร่คะยังไง
ครับ เริ่มต้นประมาณ สี่หมื่น ต้นๆเท่านั้นเองครับ
อือฮึ
ฮะต่อตารางเมตรนะฮะ
ค่ะ
สมมติยี่สิบห้าตารางเมตรก็คือห้องละล้านเท่านั้นเองครับ
อืมแค่ร้านเดียวก็เป็นอือฮึ
ล้านเดียวฮะแล้วก็แถวนี้มีอพาร์ตเมนต์ที่ คนเช่ากันอยู่เนี่ยขนาดสัก
อือฮึ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตารางเมตรเนี่ยเดือนละ สามพันห้าร้อย เนี่ยเป็นหมื่นๆห้องนะฮะเพราะว่าอย่างแม้กระทั่งนิคมอัญธานีที่อยู่ติดเราเนี่ยก็มีคนงานที่มีฝีมืออยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
สองหมื่น ราย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเป็นเปิดตลาดสำหรับผู้ลงทุนก็ได้หรือว่าซื้อเพื่ออยู่เองก็ได้ครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะอ่าการที่เรามาเลือกอ่า ทำเลตรงนี้เรามองศักยภาพยังไงบ้างเพราะเห็นว่าเป็นโครงการแรกของบริษัทเราด้วยใช่
มาบุญยงเอสเตทครับก็คือบังเอิญทางกลุ่มมาบุญยงเนี่ยมีที่ดินอยู่หลายร้อยไร่บนถนนบางนาตราดเนี่ยนะฮะก็เราก็คิดว่าเอผืนเนี่ยสิบหกไร่ที่อยู่ติดนิคมอัญธานีเนี่ยเหมาะสมที่จะทำที่อยู่อาศัย
อือฮึค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อย่างราคาไม่แพงแต่ว่าคุณภาพดี
อือฮึ
โดยเน้นความเขียวความโปร่งแล้วก็
อือฮึ
ความสะดวกสำหรับคนที่อยู่ในท้องถิ่นแถบนี้ที่จะเลือกซื้อหรือเลือกลงทุนเพื่ออยู่อาศัยเองก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วโครงการนี้เรามีกี่รูปแบบให้ลูกค้าเลือกบ้างคะคุณประภัยสิทธิ์
เราเรามีส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะฮะ
อือฮึค่ะ
ขนาด ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ตารางเมตรแต่ว่าใครต้องการขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถรวมห้องได้ให้เป็นห้องใหญ่ได้
อืม อือฮึ
จุดขายคือหน้าห้องกว้างหกเมตรจะเห็นวิวสวยโปร่ง
อืม ค่ะ
และตึกเตี้ยฮะไม่ไม่แน่นครับ
อือฮึ ค่ะเมื่อกี้เห็นคุณประภัยสิทธิ์บอกว่าเอ่อในสิ่งอำนวยความสะดวกเราก็มีในเรื่องของความปลอดภัยอะคะเราเน้นยังไงบ้าง
อ๋อแล้วนะฮะมีก็มี ซี ซี ที วี นะฮะแล้วก็มีระบบ
อือฮึ
คีย์การ์ดสำหรับเข้าออกเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มียาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อือฮึ
แล้วก็ก็คงเป็นอะไรที่ปิดนะฮะเพราะว่าสองด้านเนี่ยเราติดกับนิคมอัญธานีซึ่งรั้วสูงอยู่แล้วด้านที่สามเราติดกับคลองสิงโตซึ่งเป็นคลองสะอาดน้ำใสมีปลาด้านหน้าเราก็ติดกับถนนกาญจนาภิเษกสามสิบเก้า
อือฮึ อือฮึ
พูดถึงว่าความปลอดภัย
อืม แล้วเข้าออกได้หลายด้วยหลายทางด้วยใช่ไหม
เข้าออกเข้าออกคงเข้าด้านหน้ากาญจนาภิเษกสามสิบเก้าอย่างเดียวด้านข้างๆก็คงทำเป็นรั้วโปร่งส่วนที่ติดคลองเพื่อจะได้เห็นน้ำเห็นปลาเห็นอะไรแล้วเผื่อ
อืมค่ะ อือฮึ
มีประตูเล็กๆเผื่อลอยกระทงอะไรอะไรวันหลังทำศาลาลงไปได้ครับ
อืม อือฮึทำของให้ลูกบ้านด้วยหรือว่าไง
ครับมีคลองธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งเป็นคลองสะอาดน้ำใสมีปลา
อ๋อ อือฮึ ค่ะค่ะแล้วตรงนี้เราเปิด
ครับ
presale อย่างคะแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ก็เราเปิดมาประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะฮะเปิดเปิด
อือฮึ
presale เนี่ยก็ผลตอบรับดีนะฮะเพราะว่า
อือฮึ
ส่วนใหญ่ผู้ซื้อผู้ลงทุนก็คือคนที่อยู่ในท้องถิ่นแถบนี้เอง
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าถนนกาญจนาภิเษกสามสิบเก้าเนี่ยก็มีถนนมีรถที่วิ่งเข้าออกเนี่ย
อือฮึ
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นกว่าคัน
อือฮึอืมอือฮึ
ทุกวันเพราะฉะนั้นคนที่คุ้นเคยอยู่ทำเลแถวนี้ซึ่งใช้ทาง กาญจนาภิเษกสามสิบเก้าเนี่ยเป็นทางลัดในการวิ่งไปสู่สุวรรณภูมิหรือ วิ่งไปวงแหวนเนี่ยก็ happy ที่อยู่ตรงนี้เพราะเราอยู่ห่างเมกะบางนาแค่ห้ากิโลแล้วก็อยู่ห่างสุวรรณภูมิแค่กิโลครึ่งเอง
อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
ฮะซึ่งสะดวกมากสำหรับพวกที่ทำงานการบินไทย
อือฮึ
หรือมีธุรกรรมธุรกิจอยู่ทางด้านสนามบินเนี่ยฮะ
อือฮึ ก็คือกลุ่มเป้าหมายเราก็เน้นคนย่านนี้
ครับ คนที่อยู่ย่านนี้เป็นหลักฮะคนที่อยู่ย่านนี้เป็นหลัก
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงเราเนี่ยก็จะมีตลาดอตกแห่งใหม่ที่จะมาเปิดนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ฮะแล้วก็มีร้านค้าอะไรที่เจริญแล้วแม้กระทั่งติดโครงการนี้ก็มี Family Mart ฮะซึ่งก็น่าจะอำนวยความสะดวกได้
อืมค่ะ อือฮึ
แล้วก็ผู้พัฒนาโครงการรายใหญ่อย่าง แสนสิริเองก็มาซื้อที่อยู่ห่างเราไปสักกิโลเดียวฮะซึ่งจะทำบ้านอย่างหลังละประมาณเกือบหกล้านบาทออกมาขาย
อือฮึ อืมค่ะ อืมอันนั้นเป็นบ้านใช่ไหมคะเป็นอ่าฮะ
ฮะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนคุณไพศิษฐ์พาเราเยี่ยมชมสักนิดนึงเพราะเราเห็นว่ามี
ยินดีครับตอนนี้มีห้องตัวอย่างให้ชมครับ
ได้อันนี้ขนาดแรกนี่จะพาเราเยี่ยมชมขนาดที่เท่าไหร่คะคุณไพศิษฐ์
ครับ ฮะหนึ่งหนึ่งห้องนอนยี่สิบห้าตารางเมตรครับ
อืมค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราจัดฟังก์ชันเป็นไงบ้างอะคะห้องนี้
จัดแบบเอ่อคือเราเน้นความโปร่งนะฮะแล้วก็เน้นระเบียง
ค่ะ อือฮะ
กระจกกว้างเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าไม่อึดอัด
ค่ะ อือฮึ
ฮะ ก็ลูกค้าจะสามารถ เห็นธรรมชาติแล้วก็ในโครงการเองเราก็จะเน้นต้นไม้ใหญ่
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เยอะ
อ๋อที่พูดคลองธรรมชาตินี้ดีกว่าคะ
ฮะ อันนี้เป็นบ่อของเราฮะซึ่งซึ่งแต่ว่าด้านข้างเนี่ยเราติดคลอง
อ๋อแล้วอันนี้ อือฮึ อือฮึ
คลองสิงโตซึ่งน้ำสะอาดครับ
ค่ะอย่าง
แล้วมีชุมชีวิตชุมชน
ค่ะอย่างเข้ามาด้านแรกเลยจะเจอในส่วนไหนก่อนนะคะคุณไพศิษฐ์
ก็เป็น pantry เล็กๆเนี่ยนะฮะครับ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งซึ่งเราให้นะฮะ pantry พวกนี้ให้ส่วนตู้เย็นอะไรเงี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องซื้อเองครับแล้วเราก็ให้แอร์ให้ด้วย
อือฮึ อ๋อแต่ของตกแต่งทุกอย่างนี่คือให้หมด
ให้ให้ pantry ฮะ
นอกจากอ่ะฮะ
ฮะให้ให้แอร์ให้เครื่องทำน้ำอุ่น
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วการตกแต่งในห้องนี้เราเน้นสไตล์ไหนอะคะ
เอ่อ modern